ค่ะ พบกับช่องคลินิกกฎหมายแรงงานใน อี พี ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะคะ ประเด็นใน อี พี ที่ ยี่สิบ นี้ว่าด้วยประเด็นที่ว่านายจ้างขอผ่อนจ่ายค่าชดเชยได้หรือไม่ และถ้าหากผ่อนจ่ายไม่ตรงจะทำอย่างไรได้บ้าง ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินโบวี่แล้วก็ทีมงานคลินิกกฎหมายแรงงานทุกท่านด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเนี่ยไปรับฟังกันเลยค่ะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นคลิปนะคะว่าหากนายจ้างขอผ่อนจ่ายค่าชดเชยได้ไหม และถ้าผ่อนจ่ายไม่ตรงล่ะทำอย่างไรได้บ้าง กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดให้นายจ้างเนี่ยค่ะจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้าง เมื่อนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างโดยไม่มีเหตุหรือ ไม่เป็นธรรมตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตราที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างตามอัตราที่ ระบุไว้ในพรบคุ้มครองแรงงาน มาตราที่ หนึ่งร้อยสิบแปด และประเด็นที่มีว่า อ่า แล้วถ้านายจ้างเนี่ยบางรายประสบปัญหาทางด้านการเงิน อีกทั้งจำนวนที่จ่ายเนี่ยอาจจะมีจำนวนที่มาก และจ่ายให้กับลูกจ้างหลายๆคนพร้อมกัน จึงไม่สามารถจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างทั้งหมดในคราวเดียวกันได้ หากเกิดปัญหาเช่นนี้จะทำอย่างไรได้บ้าง คลินิกกฎหมายแรงงานขอเสนอดังนี้ค่ะ ค่ะ นายจ้างอาจจะต้องตกลงค่าชดเชยเป็นงวดๆให้กับลูกจ้าง ถ้าหากลูกจ้างยินยอมก็สามารถทำได้ เพราะลูกจ้างเนี่ยมีอิสระในการตัดสินใจ ไม่ได้อยู่ใต้อำนาจบังคับของนายจ้างนะคะ และหากเป็นการตกลงเกี่ยวกับสิทธิในทางแพ่งเกี่ยวกับการรับค่าชดเชย ซึ่งไม่ใช่การตกลงระงับสิทธิในค่าชดเชยของลูกจ้างอย่างสิ้นเชิงค่ะ ไม่ขัดต่อกฎหมายแต่ประการใดด้วยนะคะ ข้อสองค่ะ หากนายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยตามที่ตกลงชำระไม่ว่างวดใดงวดหนึ่งนะคะ ลูกจ้างก็สามารถฟ้องบังคับค่าชดเชยกับนายจ้างได้ที่ศาลแรงงานต่อไปค่ะ เทียบเคียงคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์ทับสองห้าห้าห้า และคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดี ชำนัญพิเศษที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าทับสองห้าหกหนึ่ง ค่ะ ถ้าหากว่าบทความนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ